ในยุคที่กีฬาฟุตบอลไทยครับรุ่งเรืองอย่างหนักครับ มีทั้งนักเตะที่มีรายได้เยอะแยะมากมายครับแสนขึ้นหมื่นขึ้น ทำให้นักทำให้นักเตะหลายคนเนี่ยต้องการที่จะมาเป็นนักฟุตบอลครับ แต่วิถีของนักฟุตบอลนี้ครับยังมีอีกหลายคนครับที่ต้องผจญชีวิตส่วนตัวก่อนที่จะมาเป็นฟุตบอลอาชีพ วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับไปติดตามนักฟุตบอลคนหนึ่งครับ ที่มีความสู้ชีวิตอย่างสูงครับจนได้เป็นนักเตะพัทลุง เอฟซี ครับชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมครับ ในเส้นทางของนักฟุตบอลอาชีพนั้น มีอุปสรรคหลายอย่างที่ยังต้องผจญอยู่ เบ๊พีรพงศ์สิริพัฒน์เด็กพัทลุงสู้ชีวิตที่อูดดี้ศรีราชาต้องกดไลค์ให้หนึ่งที เพราะ นอกจากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในสังกัดพัทลุง เอฟซี แล้ว เขายังเคยเป็นนักมวยรับจ้างและเป็นเด็กตัดหญ้าดูแลวัวชนอีกด้วย
นะฮะที่น้องเนี่ยเป็นเด็กที่ต่อสู้ชีวิตนะฮะก็มองเห็นได้ชัดเลยน้องนี่มาคัดบอลวันแรกที่ผมมาพัทลุงก็เห็นน้องเนี่ยว่าเออมีความตั้งใจมาคัดในตำแหน่งศูนย์หน้าผมมองว่าเด็กคนนี้ถือรองเท้าสตาร์ทมาคู่หนึ่งมานั่งอยู่ข้างสนามมองว่าน่าสงสารนะแต่พอรู้นิสัยเขาอะไรเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เอาจริงเอาจังไม่เคยขาดซ้อมเลยมีวินัยนะครับแล้วก็เคยได้ยินมาว่าน้องเป็นนักมวยเคยชกมวยมาก่อนแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวชนอะไรผมมองว่าเด็กคนนี้มีความมุ่งมุ่งมั่นที่จะยิ่งใหญ่ได้
อ่าเด็กคนนี้มันอยู่ที่บ้านที่บ้านก็ลำบาก คือเลยมาก็มาเลี้ยงวัวชนอยู่ที่ ก็เลยชอบนักกีฬากีฬาวัวชนนักบอลก็คือเนี้ยคนมีพี่เต้าเลี้ยงวัวก็เก่ง
กับน้องคนนี้เป็นเด็กดีมานะครับ คุณสู้ชีวิต
ครับผมวันนี้ครับผมอูดี้ศรีราชาครับก็เดินทางมาที่จังหวัดพัทลุงครับ ซึ่งวันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับนักฟุตบอลครับสู้ชีวิตคนหนึ่งครับที่เล่นก่อนที่จะเล่นฟุตบอลเนี่ยก็เคยทำอาชีพหลายๆอาชีพมาก่อนครับเดี๋ยวผมจะให้เขาแนะนำตัวครับครับผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพีรพงศ์ศิริภักดิ์ครับ บ้านอยู่พัทลุงครับ เอ่อเคย ต่อยมวยมาก่อนแล้วค้าขายด้วยครับ แล้วก็ได้มาเลี้ยงวัวชน ได้มาเลี้ยงวัวชนกับ ลุงเขาที่ สนามชนโคท่ามีลำผมก็ได้มาติดผมก็ได้ไปเล่นฟุตบอลอบต แล้วก็เขาเห็นแนวผมว่าเออเล่นบอลเก่งเลยเอามาเข้า สโมสรพัทลุง เอฟซีครับ
ครับผมแล้ว ก่อนที่จะมาเล่นฟุตบอลเนี่ยเคยคิดฝันไหมว่า จะมาเล่นฟุตบอลจริงๆจังๆก่อนเนี่ยเป็นนักมวยเป็น เลี้ยงวัวมาเนี่ยเคยคิดว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลจริงๆจังในอนาคตนะครับ
เคยคิดครับ อยาก เตะฟุตบอลมานานนานมากแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสที่ ได้มาเตะ เลย มาเลี้ยงวัวชนแล้วก็วันหนึ่งเขาเปิดรับสมัคร ให้ไป เอ่อ ให้ไปเตะ ครับทีมพัทลุงผมก็เลยไปแล้วก็เขาเลยเอาผมไปร่วมทีมด้วยผมขอขอบคุณสโมสรพัทลุง เอฟซี ที่ให้ผมเข้ามาร่วมทีมแล้วผมขอขอบคุณโค้ชจุน ที่ให้โอกาสผมเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในทีมพัทลุง เอฟซี ครับผมขอบคุณ ทีมงานของ นักฟุตบอลพัทลุงทุกคน
ครับผมและนี่ก็คืออีกแบบอย่างหนึ่งที่น่าจะเอาเป็นแบบอย่างที่สำคัญครับเพราะว่าเป็นนักบอลที่สู้ชีวิตครับซึ่งผมเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้พบกับนักบอลที่สู้ชีวิตแบบนี้ครับ ในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะได้ไปเล่นในระดับทีมชาติก็ได้ครับถ้าสู้ต่อไปครับซึ่งวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสำหรับอูดี้ศรีราชาครับรายงานจากจังหวัดพัทลุงครับ